เดี๋ยวพามาดูการใช้งานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมาใช้โหลดหนักๆให้ดูเลยนะครับผม นี่ครับเราต่อไฟออกไปข้างนอกนะครับ นี่ก็จะเป็นปั๊มลมขนาดใหญ่นะครับผมเราจะทำการเป่ากรองเป่าฝุ่นรถไถนะครับ นี่เป็นปั๊มลมขนาด3แรงเลยนะครับผมก็ประมาณ 2,250 วัตต์นะครับผม นี่นะครับใช้ไฟเยอะแน่นอนครับผม นะครับเปิดปิดแล้วก็ทำการเป่ากรองนะครับนี่คือเป่ากรองลูกนอกลูกในให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป่า ฝุ่นทั่วรถนะครับผมนี่ครับใช้งานได้สบายนะครับผม รถไถใช้งานหนักนะก็จะต้องทำการเป่ากรองบ่อยๆนะครับแล้วจะมีฝุ่นมีโคลนติดมาเยอะนะครับเราก็ต้องทำการล้างการเป่าทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ อันนี้ล้างรถแทรกเตอร์ด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับกำลังไฟฟ้าที่ 1,800 วัตต์นะครับผมโซลาร์เซลล์ใช้ได้สบายครับ อันนี้ต้มข้าวโพดด้วยกระทะไฟฟ้า 1,000 วัตต์นะครับผม นะครับครึ่งชั่วโมงข้าวโพดสุกเลยนะครับอันนี้ใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ครับผม ใช้งานกับหม้ออบลมร้อนขนาด 1,400 วัตต์นะครับผม อบไก่ทั้งตัวสุกได้เลยนะครับ นี่ครับผม กระทะไฟฟ้าชั้นบนนึ่งข้าวนะครับ นี่ก็ข้าวสุกแล้วครับผม ชั้นล่างก็จะเป็นต้มไข่นะครับแล้วก็ใช้ไฟฟ้าไปพร้อมกับกระติกน้ำร้อนแล้วก็ตู้เย็น 7.5 คิว 2 ประตูด้วยนะครับ อันนี้เป็นชิโน timer ป้องกันไฟตกไฟกระชากนะครับผมอินเวอร์เตอร์แปลงไฟมาที่ 222 โวลต์แล้วก็มีโหลดรวมอยู่ที่ 3.5 แอมป์ AC นะครับ ส่วนนี้เป็น Control Charger MPPT DC to DC 400 วัตต์นะครับ รับไฟมาจากแผงที่ 37 โวลต์แล้วก็ 9 แอมป์นะครับผมตั้งค่าแรงดันชาร์จไฟอยู่ที่ 14.8 โวลต์แล้วก็จ่ายกระแสไฟลงแบตเตอรี่อยู่ที่ 21.2 แอมป์อาวหรือว่าไฟลงแบตเตอรี่อยู่ที่ 21 แอมป์ DC ต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับให้ดูชุด control ที่รับไฟมาจากแผงแล้วก็ชาร์จไฟลงแบตเตอรี่นะครับก็จะมี surge กันฟ้าผ่าแล้วก็เบรกเกอร์ RCBO กันดูดด้วยนะครับ ส่วนนี้เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยขนาด 3,000 วัตต์นะครับผมก็คือใช้ไฟรวมได้ไม่เกิน 3,000 วัตต์นะครับแต่ว่า peak ได้สูงสุด 9,000 วัตต์นะครับผมอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็สามารถ run แอร์ 12,000 BTU ได้สบายๆเลยนะครับผมและนี่ก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับผม ก็ชาร์จไฟได้ 70% แล้วนะครับผมตอนนี้เวลา 10 นาฬิกานะครับเราก็ใช้โหลดไปด้วยนะครับผมใช้ไฟไปด้วยแล้วก็ไฟเหลือก็จะชาร์จลงแบตไปด้วยนะครับ อันนี้ก็มีแบตเตอรี่อยู่ 480 แอมป์นะครับผมสามารถใช้ไฟได้ทั้งคืนตอนเช้าวันใหม่ก็จะมีแสงแดดกลับมาชาร์จวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมโซลาร์เซลล์ทำใช้เองถ้าเกิน 5-10 ปีก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานกล้องวงจรปิดกับไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับผมกล้องก็จะทำงานตลอด 24 ชั่วโมงแต่เราไม่ต้องห่วงเรื่องค่าไฟนะครับผม มาดูการใช้งานเครื่องซักผ้าด้วยไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้าขนาด 12 กิโลกรัมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า 20-30 กิโลกรัมก็ใช้ได้หมดนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานเครื่องซักผ้าไปพร้อมกันกับตู้เย็น แล้วก็ชาร์จมือถือ มีกล้องวงจรปิดแล้วก็ชาร์จโน้ตบุ๊กด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีชาร์จจักรยานไฟฟ้าด้วยนะครับ พร้อมกัน 3 คันครับผม นี่นะครับผม อันนี้ปล่อยไฟ Input เข้าไปที่ 220 โวลต์นะครับ แล้วก็ชาร์จไฟ Output ออกมาที่ 57 โวลต์ DC ในระบบ 48 โวลต์นะครับ ก็ชาร์จพร้อมกัน 3 คันได้สบายๆเลยนะครับผม
เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื่อเอาคักคักๆเด้อใจ แม่นสิยังฮักเขาคือเก่า ก็ต้องถอยออกมาไกลๆ ตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น จำใส่สมองเอาไว้ แม้นน้ำตาสิไหลก็ต้อง
มอเตอร์ไฟฟ้า 1.5 แรงม้า เครื่องผสมอาหารสัตว์เลี้ยงครับ